เอาผู้ใดสิจับก้อนหมูเอา เอาแม่นๆเด้อเอาเอาเอาสองตัวล่างก่อนเนาะสองตัวล่างก่อนเด้อเอา เอา เอานี่นี่ นี่ เอามาเร็ว เอา แม่นๆเด้อเอา เอา เอามาทีละอัน คนคนสักกันเอาเอาจับ เอาเอาเอามาทีละอันเด้อทีละอัน อ่าสองตัวล่างก่อน อ่า อ่า เอาเอา แม่นแม่นเด้อ แม่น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 เอาสองตัวล่างก่อนเออมา ได้แล้วหนึ่งตัวตัวที่หนึ่งเด้อตัวที่หนึ่ง อ่ะได้แล้วตัวหนึ่ง ตัวที่หนึ่งเนาะ ตัวที่หนึ่ง เอาได้ออกมาแล้ว เป็นเลขศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับศูนย์ตัวที่หนึ่งศูนย์นะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งได้เลขศูนย์เอาตัวที่สองมาเนี่ย ตัวที่สองตัวที่สอง ตัวที่สองนะเอาเอามาตัวที่สองวันมาเร็ว มามามาไปสิมาเอา มามามา เอามามาตัวที่สองนะเอาก็ได้ตัวหนึ่งมาตัวที่สองมา เอาแล้วนี่ เอา มา มาผู้ใดสิมามาตัวใดสิมามา มาเร็ว มาไหม เอาตัวที่สองอ่ะตัวที่สองอ่ะจับเอา จับ ตัวที่หนึ่งได้ศูนย์ เอาตัวที่สองอ่ะ เรียกเอา เอา เดี๋ยวไป เอาเอา เอาแม่นแม่นเด้อแม่นแม่นเด้อเอาเอา จับเอาหนึ่งไหมจับเอาหนึ่งไหมนี่ไหม จับเอาหนึ่งจับเอา เอา อุ้ย เอาหนึ่ง นี่ก็ได้เลขตัวหนึ่งเลขศูนย์มาตัวที่สองบันนี่เอาไปแล้วบันนี่อ่ะตัวที่สองนะครับมา ตัวที่หนึ่งได้เลขศูนย์ตัวที่สองได้เลขอย่างนะครับ เดี๋ยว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 เปิดก่อนเปิดก่อน ได้เลขสี่นะครับ ศูนย์สี่นะครับ สองตัวที่แรกศูนย์สี่เนาะ ศูนย์สี่ เดี๋ยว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 มันก่อน ศูนย์สี่ เอาเอาอีก ได้ละสองตัวศูนย์สี่ เอาสามตัวได้บัดนี้เอาสามตัวบัด สามตัว เอามามา เอา สองตัวแรกได้ศูนย์กับสี่ ตัวที่ สามตัวได้บัดเด้อสามตัวเลย สามตัวตัวที่หนึ่งที่ได้เลขยัง ได้เลขหนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับ หนึ่งเนาะได้เลขหนึ่งนะครับ นะได้เลขหนึ่งตัวที่หนึ่งได้เลขหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง เอา ศูนย์สี่หนึ่งตัวหนึ่งแล้วเอามานี่เอาอีกสองตัวอีกสองตัว มามามาอีกสองตัว มาเร็ว มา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 อีกตัวหนึ่งอีกสองตัวอีกสองตัว มาตัวไหนสิมามาเร็ว มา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  เอาอีกสองตัว ได้แล้วศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งเอาอีกสองตัวนี่ไหมนี่ แม่นๆเลย เห็นบ่มา เห็นแล้วเห็นบ่โอเค เอา ตัวที่ตัวที่สี่นะ ได้ได้หนึ่งละ ได้หนึ่งเมื่อกี้นี้ได้หนึ่งเนาะ ตัวที่สองนะครับ เลขเก้านะครับ เก้านะครับ เก้า เอาได้เก้า เก้า หนึ่งเก้าเอาอีกตัวหนึ่ง อ่าที่แรกได้ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ สามตัวได้หนึ่งเก้า เอาเอาอีกตัวหนึ่งแล้ว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเหรอ เอาอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเหรอเอา เอาจับ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเหรอ นะได้แล้วมามา เอาตัวที่สามได้แล้ว ตัวที่สามได้ออกมาแล้ว เอาที่ได้เป็นตัวไหนเนาะตัวที่สามนะ ได้หนึ่งอีกนะครับหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง <laughs> ได้หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับกับศูนย์สี่ อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สี่นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สี่นะครับ เอาแมวหน่อยจับเนาะนะครับ แมวหน่อยหกตัวนะครับหกตัว นะพ่อก็ใหญ่นะครับเขาก็ได้สองเดือนเขาก็ได้เดือนกว่าเดือนเดือนกว่าแหละ บ่ทันหอดสองเดือนเนาะ นะครับ ศูนย์สี่ หนึ่งเก้าหนึ่ง <laughs> ศูนย์สี่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ จับห้าตัวนะครับ ห้าตัวศูนย์สี่หนึ่งเก้าหนึ่งหรือจะเป็นศูนย์สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับ ศูนย์สี่หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือจะเป็นศูนย์สี่หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ถ้าเราได้หาตัวเรียงลำดับไปได้ศูนย์สี่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ สำหรับ แมวเนาะนะครับน้องแมวนะครับ จับตัวเลขนะครับ ดื้อแห้งนะครับน้องแมวดื้อส้นแห้งนะครับดื้อ หยอกกันสนั่นบันเพื่อนเลยนะครับ นะครับเนาะ เอานะครับก็ น้องแมวก็จับไปครั้งแรกเลยนะครับจับครั้งแรกนะครับตั้งแต่ได้ใหญ่มานี่นะครับก็ นั่นนะครับว่าถ้าให้จับไปเพียนะครับเพิ่งได้จับเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับแมวนะครับในเดือนกว่าๆนะครับนะครับ มันเป็นลูกสองแม่นะครับลูกสองแม่ร่วมกันสองตัว ลูกลูกสองแม่สองแม่เนาะร่วมกันหกตัวนะครับเลี้ยงร่วมกันนะครับเนาะจักลูกตัวใดเป็นลูกตัวใดนะครับเพราะว่ามันอยู่ร่วมกันเนาะ นะครับแล้วแม่มันก็เลี้ยงน้ำกันสองตัวนะครับอยู่น้ำกันเลยนะครับ สองแม่แล้วก็ แล้วก็ลูกก็หกตัวนะครับร่วมกันนะครับจักลูกตัวใดเป็นลูกตัวใดก็บ่รู้กันนะครับเนาะเพราะว่ามันอยู่น้ำกันเลยนะครับผสมกัน อ่าอยู่ปนกันอยู่นะครับแล้วก็แม่ก็อยู่น้ำกันทั้งสองตัวลูกก็อยู่น้ำกันทั้งสองแม่ร่วมกันนะครับ สำหรับ แมวนะครับร่วมกันเป็นหกตัวนะครับสองแม่ร่วมกันนะครับ นะครับเนาะ เอานะครับผมได้ตัวเลขไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับ ศูนย์สี่หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเลยนะครับเนาะสวัสดีครับ